สวัสดีครับ วันนี้กลับมากับอีกหนึ่งรีวิวนะครับ ผมเชื่อว่ารีวิวนี้เป็นรีวิวที่ทุกคนรอคอย <laughs> มันคือ Dahon Boardwalk เดี๋ยวไปดูกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องบอกเลยว่า Dahon Boardwalk เนี่ย อันเนี้ยเป็นของปี 2022 แหมมันของมันมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ มันมีการเปลี่ยนแปลงแหละ แน่นอนมีการเปลี่ยนแปลงและเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะครับ คราวนี้เนี่ย ของล็อตแรกมันเพิ่งเข้ามาเนอะเมื่อ ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว ซึ่งของล็อตแรกเนี่ยมันเจอจองเต็มไปหมดแล้ว แต่มันไม่ได้มาเข้ามาล็อตเดียวนะครับ เดี๋ยวมันจะมีเข้ามาเพิ่มอีกนะครับผมเป็นล็อตที่2นะ ซึ่งล็อตที่ 2 ยังไม่ได้เปิดรับจองใดๆทั้งสิ้นนะครับผมผมก็ยังรออยู่ว่าเอ๊ะของจะเข้ามาประมาณเมื่อไหร่นะครับผมแต่คราวนี้นี่คือ Dahon Boardwalk เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่ามันมีอะไรมาให้บ้างสำหรับ Dahon Boardwalk 2022 ตัวนี้นะอ่ะเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่า อย่างแรกเลยนะครับผมล้อตัวนี้อ่ะ ต้องดูเลยว่าล้อเป็นล้อเดิมแน่นอนนะครับผมแบบเดิมไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะครับผมเป็นล้อ 20 นิ้ว 406 นะครับเป็นยาง Kenda ขอบครีมนะครับเป็นขอบแก้วสวยงามนะครับผมสำหรับตัวนี้นะ เฟรมเป็น chromoly นะครับผมนี่ สีมันเป็นสีใหม่มานะของปีนี้นะครับ Dahon Boardwalk มาเป็นสีใหม่มากัน 5 สีนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบสีไหน สีที่ผมเอามาให้ดูวันนี้เนี่ยมันเป็นสี beige หรือว่าสีครีมนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าสังเกตตรงนี้ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงอย่างแรกเลยนี่ อย่างเจ๋งเลยให้ตัวปิดจมูกมา ซึ่ง พูดตรงๆนะ จมูกเนี่ยมันมีมาหลายๆรุ่น แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน เพราะว่าอะแดปเตอร์ของ Dahon เองก็ไม่ได้ดีมากนักนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออะแดปเตอร์มันโอเค แต่ว่าอะไหล่ที่ใส่เนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วกันเอาไว้ให้ง่าย ที่จะมีเห็นก็เป็นพวกกระเป๋าแล็ปท็อปอันใหญ่ๆ มีตะกร้าซึ่งรูกว้างมากอย่างเงี้ยนะครับผม แต่ว่าไอตัวนี้เนี่ยมันมากับจะที่ปิดจมูกมาให้ ซึ่งผมว่ามันดูเนียนตาดีนะเนี่ยมันดูแบบ เนี่ยสนิทปิดได้สนิทแล้วก็มีโลโก้ Dahon อยู่ด้านหน้านะครับผมมันดูผมว่ามันดูโอเคกว่ากันเยอะเลย นี่คือการเปลี่ยนแปลงแรกเลยนะครับผมการเปลี่ยนแปลงที่2คือ plate เดี๋ยวจะโฟกัสให้ดูก่อนนะโอเค สังเกต plate มันจะเป็นรูปทรงเปลี่ยนไปแน่นอนแหละ อันนี้จะกลายเป็นแบบรูปทรงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะแปดเหลี่ยม ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นสี่เหลี่ยมเนอะสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมอันนี้เป็นแปดเหลี่ยมนะครับ ถามว่ามันเปลี่ยนไปแล้วมันดูดีขึ้นไหม ผมว่ามันก็ดูมี texture ดีนะ เนี่ยมันมี texture ของมันแล้วก็มีโลโก้ Dahon อยู่ข้างบน สีมันจะออกทองกว่าเดิมนะครับ สีตรงนี้มันจะออกทองกว่าเดิม ซึ่งผมว่ามันดีอ่ะ มันหน้าตาโดยรวมแล้วผมว่ามันดูดีเลยทีเดียว การเปลี่ยนแปลงที่ 3 นั่นคือแน่นอนสายสลิง สายสลิงตัวเนี้ยหลายๆคนบอกว่าเอาออกได้ไหมก็เอาออกได้นะ ขันออกได้เลยถ้าเกิดไม่ชอบ แต่ถ้าเกิดว่ามีไว้ผมว่ามันก็ดีนะ มันมีไว้ทำไมมันช่วยเพิ่มความนิ่งของตัวเฟรมให้มากขึ้นนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของตัวเฟรมนะครับผมเวลาปั่นเนี่ยความรู้สึกที่มันจะย้วยลงมาอะไรพวกนี้ก็จะน้อยลงนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยการมีเทคโนโลยีพวกนี้ผมว่ามันดีขึ้นอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ต้องดีขึ้น สีตัวนี้เนี่ยสังเกตดู ถ้าที่ผมเข้าใจนะเนี่ยตรงนี้เขาเขียนว่า patent ก็คือว่า มีสิทธิบัตรอยู่ในการพับ แล้วก็ patent pending ก็คือว่าไอ้ patent pending เนี่ยเหมือนกับว่า เขา กำลังขอสิทธิบัตรไปบางส่วนอยู่ ผมเชื่อว่าจะเป็นในส่วนของตัวนี้เนี่ยแหละ ตัวสลิงเนี่ยแหละ ซึ่งอาจจะยังไม่ได้นะครับผมแต่ว่าไอ้การที่ patent pending เนี่ยหมายถึงว่า ต้องตีไปว่าสัก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันได้แน่นอนนะครับผมส่วนใหญ่แล้วไม่ค่อยมีพลาดกันเท่าไหร่นักนะครับอ่ะโอเค จานหน้านะครับก็เป็น 52 ฟันเหมือนเดิมนะครับผม ชุดขับ 7 speed ใช้ชุดเกียร์ของ Dahon นะครับผมใช้ชุดเกียร์ของ Dahon 7 speed ของ Dahon มานะ หลักอ้านก็สีเงินเหมือนเดิม สวยงามเหมือนเดิมนะครับผม เบาะให้มาเป็นสีน้ำตาล จริงๆก็เบาะก็หน้าตาเหมือนเดิมนะ คอพับได้เหมือนเดิม ปรับระดับได้ขึ้นลงได้เหมือนเดิมนะครับผม ชุดขับ 7 speed Dahon นะครับผมคือ Boardwalk เนี่ยต้องบอกว่าโดยรวมไม่ได้เปลี่ยนเยอะนะ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็มีนะครับผมอย่างที่บอก 3 อย่างที่เปลี่ยนไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวจมูกหน้าตัว plate แล้วก็ตัว อะไรนะตัวสลิงเนี่ยผมว่ามันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้มันดีขึ้นดูหรูหราขึ้น ไม่ว่าจะเป็นจมูกเนี่ย จมูกเนี่ยเดี๋ยวมันมีขาแยกมานะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้ของแล้วก็ลองรอราคาอยู่ว่าราคามันจะเป็นประมาณเท่าไหร่นะครับผมอ่ะโอเค เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าวิธีการพับของตัวเนี้ยพับแล้วมันก็ยังเนียนเหมือนเดิมแหละมั่นใจ แต่ว่าเดี๋ยวไปดูกันดีกว่า อ่ะเรามาดูวิธีการพับกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมมีไมค์แล้วผมก็ <laughs> สามารถที่จะทำวิธีการพับได้ง่ายขึ้นนะครับผมอย่างแรกนะครับ สิ่งที่ผมถนัดนะ มันมีวิธีการพับหลายแบบ แต่ผมจะเชิดหน้าขึ้น 45 องศานะครับผม ยกคอขึ้นจนเจอจุดสีแดงๆตรงนี้นะ มันจะมีจุดสีแดงอยู่นะครับ ตัวนี้เป็นสปริงง้างออก และทุกๆ ครั้งเนี่ย ผมจะแนะนำลูกค้าให้กดเข้าไป หลายๆ คนลืมกดแล้วพับคอลงเลยเนี่ย ไอ้ตรงพลาสติกตรงนี้จะหักนะครับ ให้กดเข้าไปนะ พับลงมาแล้วนะครับผม มันก็จะแนบชิดไป ขาจานด้านซ้ายจะอยู่ด้านหน้าเสมอนะครับผม หลักอานเอาลงนะครับ พอลงมาจนสุดเนี่ย เบี่ยง ตัว เขาเรียกว่าอะไรเบาะให้มันเยื้องมาด้านนี้นิดนึง ให้มาเข้ามาหาตัวนิดนึง เพราะว่าเวลาพับแล้วเนี่ยเบาะมันจะไม่ชนกับคอนะครับ เปิด safety แล้วก็ง้างออก คราวนี้เนี่ยสังเกตดูเนี่ยสลิงมันก็จะงอ เพราะมันเป็นแค่สลิงเนาะเพิ่มความนิ่งของเฟรม ถ้าเกิดเราทำทุกอย่างถูกต้องแม่เหล็กมันจะชนกันพอดีนะครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าเวลามันพับแล้วเนี่ยมันเนียนขนาดไหน คือ Dahon Boardwalk นี่ คือต้องบอกว่ามันเป็นรุ่นสุดฮิตเนอะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีความเนียนในการพับของมันอยู่แล้ว บันไดพับได้มีขาตั้งมาให้ แม่เหล็กดูติดกันน่าดูดีนะครับผมทุกๆอย่างค่อนข้างที่จะ perfect นะสำหรับตัว Dahon Boardwalk นะ ผมว่าถ้าเกิดใครสนใจเนี่ยมันจะมีมาอีกล็อตนะครับผม น่าจะประมาณสัก เดือนธันวาต้นเดือนธันวานะ ของมีเข้ามาแน่นอนนะครับผมรออีกนิดนึงนะครับ สำหรับตัวนี้ราคามีการปรับเปลี่ยนแน่นอนสำหรับปีนี้นะครับผม 15,900 บาทสำหรับ Dahon Boardwalk นะ สวยดูดีคลาสสิกไม่ต้องพูดมากสำหรับตัว Dahon Boardwalk มันจบอะครับในทีเดียวคือแค่ยอดขายก็น่าจะรู้กันอยู่แล้ว จองกัน 4 เดือนเนี่ยรอบล่าสุดเนี่ยจองกัน 4 เดือนจริงๆควรจะ 3 เดือนแหละแต่มัน delay มาเดือนหนึ่ง <laughs> นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นจองกัน 4 เดือนดูเหมือนยาวนะ คราวนี้ถ้าเกิดสนใจนะครับก็ติดต่อทางร้านมาได้นะครับผม แต่ตอนนี้ถ้าเกิดติดต่อมาต้องบอกว่าขออภัยอย่างยิ่งเลยนะว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดรับจองล็อตใหม่เพราะว่าผมยังไม่รู้ว่าล็อตใหม่จะเข้ามาเมื่อไหร่แล้วก็จะเข้ามายังไงอะไรอย่างนี้ยังไม่รู้เลยนะครับผมแต่คอยติดตามหน้า Facebook กันนะครับผมหน้า Facebook ของร้านกันผมจะเปิดรับจองถ้าเกิดมีเปิดรับจองผมจะเปิดรับจองในนั้นนะครับผม สำหรับ Dahon Boardwalk 2022 ตัวนี้ก็ ผมว่าหลายๆท่านคงจะคุ้นเคยกับ จักรยานรุ่นนี้เป็นอย่างดีแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดชอบก็สนใจก็ติดต่อกันมาได้นะครับสำหรับ Dahon Boardwalk แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง บ๊ายบาย